ในวันอังคารที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมา คุณพัชธร กิตินุกูลศิลป์ พร้อมญาติธรรม ได้มาเจริญกุศลร่วมกัน คือการจัดหนังสือ นามว่าตามพระใหม่ไปเรียนธรรม พรหมชาลสูตร สุตตาปาลิโชติกา สังฆกรรมที่เกี่ยวกับพระปาติโมกข์จำนวนเรื่องละ 600 เล่ม เพื่อน้อมกราบถวายกรรมการกองตรวจข้อสอบบาลีสนามหลวง ณ ศาลาอบรมสงฆ์และหอฉันวัดสามพระยากรุงเทพมหานคร พร้อมกับพระภิกษุสามเณรจิตอาสา ร่วมด้วยช่วยกันในคราวครั้งนี้ ขออานิสงส์แห่งคุณงามความดีนี้ จงอำนวยอวยผล ให้คุณพัชธรพร้อมญาติธรรมและผู้เกี่ยวข้องทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้มีสติปัญญาในการศึกษาพระธรรมตามธรรมของพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้อย่างเข้าใจลึกซึ้ง บรรลุถึงสัจธรรมทั้งหลายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จวบจนถึงที่สุดแห่งการหลุดพ้นในการอันไม่ช้าไม่นานนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขออนุโมทนา